การฝึกขมิบช่วยได้จริงไหมครับ ช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์ในวัยรุ่น ช่วยอะไรก่อน การช่วยขมิบเนี่ย อ่า คุณหมอ
อืม
ผู้ชายค่ะ
ถ้าเป็นในผู้หญิง
อืม
ในผู้ชายหมอไม่แน่ใจหมายถึงว่าทำให้ เอ่อ มี inaction ได้นานขึ้นหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืมฝึกความอึดใช่ไหมคะ
ไปย้อนดูคลิป เออ ไปย้อนดูคลิปฝึกความอึดอะ
<laughs>
ไปย้อนดูคลิปไบเบิลของ churakchuros ได้เลย มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำ
ค่ะ
คือเชี่ยวชาญกว่าหมอเยอะ ให้คำแนะนำละเอียดถึงพริกถึงขิงกว่าเยอะนะคะ
อืม ค่ะ
ไปย้อนดูในไบเบิลได้นะ ว่ามันมีวิธีอะไรที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ย inaction คืออึดได้นานกว่าเดิมบ้าง
อืม
แต่ในผู้หญิงเนี่ย ถ้าคีเกลจริงๆมีประโยชน์อยู่แล้วนะคะ จริงในผู้ชายก็น่าจะมีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันช่วยการฝึกเรื่องของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน
เนอะ
ซึ่งกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเป็นกล้ามเนื้ออันหนึ่ง ซึ่งมันเป็นส่วนของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ซึ่งมีประโยชน์มากกว่าแค่เรื่องของสมรรถภาพทางเพศ แต่ว่ามันช่วยเสริมทำให้เราปวดหลังน้อยลงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ posture เนี่ยมันไม่เสีย เพราะฉะนั้น
อืมอืม
การออกกำลังกายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วยวิธีพวกคีเกลจริงๆก็มีประโยชน์ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ
ค่ะ เรื่องขมิบนี่เราเคยคุยกันเป็นประจำ แต่ก็ยังมีหลายคนที่สงสัยว่าขมิบเนี่ยมันต้องทำยังไง จริงๆเป็นประโยชน์ทั้งชายและหญิงคุณหมอพอมีคำแนะนำไหมคะ ถ้าสมมติว่าทางบ้านดูอยู่ตอนนี้ชมอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะขมิบบ้างบางคนเกิดมานี่ไม่รู้จักเลยว่าขมิบต้องทำยังไงค่ะ
อ่ะซึ่งเป็นไปได้นะคะพี่ต่าง เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เคยรู้ถึงการมีอยู่ของกล้ามเนื้อมัดนั้น
ค่ะ อืม
แต่ว่าเวลาคุณหมอส่วนใหญ่ให้คำแนะนำบอกว่าจะให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังปวดปัสสาวะมากๆ และอยากอั้นไว้ในผู้หญิง แต่ของผู้ชายเนี่ยคุณหมอหลายท่านที่หมอเคยเจอเขาก็จะแนะนำว่าให้รู้สึกเหมือนกับว่าเดินเอาขาจุ่มไปในน้ำที่มันเย็นมากๆ
อืม
เพราะว่าหมอก็นึกไม่ออกเลยว่าผู้ชายเขาจะรู้สึกยังไง แต่ว่า
<laughs> ค่ะ
บางคนเขาก็แนะนำว่าให้ให้ครูว่าประมาณนี้ก็น่าจะรู้ว่าแบบต้องทำยังไง คือแบบเหมือนก้าวเท้าเข้าไปในบริเวณน้ำที่มันเย็นมากๆ แล้วรู้สึกแบบขนลุกแล้วก็ขมิบขึ้นมาเกร็งขึ้นมาเอง
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
แต่ของผู้หญิงให้พยายามนึกถึงเหมือนกับตอนที่พยายามอยากกลั้นปัสสาวะไว้ค่ะ แต่ของผู้หญิงเนี่ยหรือของคุณผู้ชายเนี่ยถ้าสมมติไปตรวจร่างกายประจำปีอาจจะลองปรึกษาคุณหมอก็ได้ของผู้หญิงก็คือหาคุณหมอสูได้เลย
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่าเอออยากจะฝึกคีเกลนะ
อืมอืมอืม
ใช้กล้ามเนื้อถูกไหม เดี๋ยวคุณหมอเขาจะมีวิธีไกด์แล้วก็เนื่องจากว่าเราตรวจช่องคลอดอยู่อะไรอยู่เนี่ยเขาก็จะสามารถให้คำแนะนำได้ ก็จะได้ช่วยกระตุ้นให้ใช้กล้ามเนื้อนั้นได้ถูกมัดนะคะ
ค่ะ บางคนอาจจะเข้าใจว่าขมิบขมิบเป็นเนี่ยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำค้างเอาไว้ที่เราบอกคุณหมอยังไงดี
ผิด ผิดมัด
บางคนแบบขมิบรัวๆเลยแล้วมันจะได้ผลไหมอะไรหรือว่าต้องขมิบค้างคะ
ส่วนใหญ่วิธีของคีเกลเขาจะให้ขมิบแล้วก็ค้างไว้นะคะ แล้วก็ค่อยคลายออกค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าคือเวลาขมิบเร็วๆ
ค่ะ
ถ้าเหมือนเรายกเวทนะ เหมือนเรายกเวท
อืม
ถ้าเร็วๆก็คือเหมือนเรายกไบเซ็ปหลายๆรอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าการที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงก็คือมี endurance หรือว่าความอึดอะเราต้องยกแล้วเราสามารถค้างน้ำหนัก
อา
นั้นไว้ได้ด้วย มันไม่ใช่แค่ power อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องเป็นสองอย่างร่วมกัน
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าขมิบแล้วเกร็งค้างไว้ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เวอร์วังไป <laughs> ไม่ใช่นะคะส่วนใหญ่
<laughs> หน้าสั่นกันไป
ใช่ จริงๆเขาก็จะมี step ในการฝึกนะ ก็ลองไปเปิดย้อนหลังดูได้ในรายละเอียดว่าเออแต่ละขั้นตอนของการฝึกคีเกลทำยังไงได้บ้างนะจริงๆก็มีหลายวิธีค่ะ เพราะบางคนก็อาจจะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อมัดนั้นในอิริยาบถต่างๆกัน
ค่ะ
แล้วพอเราเริ่มรู้แล้วว่ามัดนั้นมันใช้แบบไหน
อา
ก็จะสามารถทำให้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตอนไหนก็สามารถบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานได้ตลอดเวลานะคะ
ค่ะอาขมิบได้ทุกที่จริงๆเนาะขมิบแล้วค้างไว้แล้วค่อยปล่อยก็ทำไปเรื่อยๆนะคะยังไงเป็นประโยชน์แน่นอน
รักคืออะไร